สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
แมน
ของงวดนี้เนาะค่ะ มาตามคุณแม่มือนี้วันที่ สิบห้าเนาะค่ะ
สิบห้าพรุ่งนี้ก็ออกแล้ว
สิบห้า กันยาเนาะค่ะ มืออื่นเลขออกค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายอีหลีเนาะค่ะ
แมน
คุณแม่ว่าฝันแล้วว่าสั่น
ฝันแล้ว
ฝันได้จักมือ
ฝันได้หลายมือแล้วฝันหลังหลังจากข่าวสากแล้ว
หลายคืนแล้ว อืมหลังจากเขาสากแล้ว
อันมีอันเขียนชื่ออันคนตายไปนั่นเขียนอาสาวนั้นบ่ได้เขียนเพิ่นมาว่านะ
อืม อืม
เพิ่นมาเว้าให้มึงก็เลยเอิ้นแต่ผู้อื่นกินเนาะเพิ่นว่ามึงกูมึงน่ะบ่เอิ้นกูกินเพิ่นว่า
โอ้
ก็เลยว่าขอโทษหลายๆก็เลยว่านะมันลืมก็เลยว่ามันมันหลายคนก็บ่ได้เอิ้นเอาอีหลีบ่ได้เขียนชื่อแล้วใส่กระดาษอีหลี
โอ
ไป้ สักอนิจจานั่นเห็นบอกที่ให้ครูบาเอาไปเผานะ
อืม ค่ะ
บ่ได้เอิ้นชื่อเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อเพิ่นใส่กระดาษมันหลายญาติก็หลายญาติทั้งผัวก็หลายญาติทั้งของก็หลายก็เลยหลง
ก็เลยลืม
ลืม
โอ
ออกมาทางนอกก็เอิ้นอยู่คือสิบ่ได้กินหรอกคือเพราะว่าบ่ได้ซักอนิจจา
้ อืม อื
บ้านนี้เพิ่นก็ว่าบ่อันนี้ก็สร้างเถอะเพิ่นว่าคันซั่นมึงก็ต้องพากูไปถามเงินเขาเขาติดหนี้กูนั่นบักหลายหนึ่งเพิ่นว่า
ม อืม
พากูไปถามติล่ะเขาสิให้อยู่บ่ก็เลยว่าให้เพิ่นว่ามันติดหนี้กูเพิ่นว่าก็เลยพาเพิ่นไปถามเขาก็บ่ทันได้ให้เงินดอกเพิ่นก็ว่าเขาติดหลายปานใดเขาจังสิว่าไปให้พาไปเอานำเขาติดหนี้บักหลายแล้วเพิ่นว่าสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเพิ่นว่าได้มาเฮาก็สิให้โตเบิดนั่นล่ะให้โตไปซื้อของมาให้สู่เฮากินเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้ ก็คือผีน่ะสาว
แม่น
ผีน่ะสาวนี่มาท่วง
มาทวง
มาท่วง มื้อที่เฮ็ดข้าวสาก
เคยเขาสากแล้วบ่ได้เขียนชื่อเพิ่น
บ่ได้เขียนชื่อลงให้เพิ่นสั่งอนิจจา
แม่น
เพิ่นได้กลับมา
กลับมา
ในมื้อใหม่
ในมือใหม่ก็คืนตอนนี้กลางคืนเลยล่ะมันนี้ยายคือยามมื้อเช้าจังซี่ยามกลางคืนมาก็คือเพิ่นมาหาเลย
โอ้
จังไว้เพิ่นว่ามึงก็ให้แต่คนอื่นกินเนาะเพิ่นบ่เอิ้นแต่คนอื่นม่วนอื่นมึงก็เอิ้นเบิดกูนั่น
อืม
กูยืนนี่เพ้อเว้อมึงก็บ่เอิ้นกู
โอ
ก็สิแม่นสิอยากกินตัวก็สิได้ไปกินแต่น้ำหลานม่วนอื่นน่ะนะ
้ อืม ขนลุกเนาะค่ะท่านผู้ชม
มึงติล่ะ
ขนลุกค่ะ เรื่องม่วนนี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ เพราะว่าคนอีสานนี่เพิ่นเพิ่นเชื่อกันเนาะค่ะ
แม่นบรรพบุรุษเนาะ จ้า
หลังจากนั้นเนาะค่ะ คุณแม่ หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยให้คุณแม่นี่
เพิ่น พาไปถามเงิน
พาไปทวงหนี้บ่คะ
ไปทวงหนี้เพิ่นว่า
อืม
สิเอาให้เบิดนั่นล่ะเงินม่วนนี่ก็เขาอันนี้สิให้เบิดนั่นล่ะสิให้ไปซื้อซองมาสู่กิน
อืม ถ้าเขาจ่ายมา ถ้าทวงได้
ถ้าเขาจ่ายไปทวงเพิ่นก็ว่าอันก็ไปถามเอาอยู่แต่ว่าเขาเขาบ่ทันได้ให้ซ้ำหูเมื่อก่อนก็ฮู้อยู่ว่าจำนวนเงินเพิ่นติเขาติดหนี้เพิ่นเท่าใดเพิ่นเว้าให้ฟัง
เขาให้บ่บัดนี้ อืม โอ้ แต่ว่าเพิ่นบอก
เพิ่นบอก
ว่าจำนวนเงินเท่านี้ เท่าไหร่ล่ะบัดนี้
แม่น สี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
สี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
แม่น
โอ้
จังว่าว่าอันเขาติดหนี้เราแต่ศาสตร์ปางก่อนบ่เราบ่ทันได้อันนี้เขาบ่กันบ่ว่า
อืม
ก็คิดว่านะคิดว่าแม่นคักๆเว้ากับพวกม่วนอื่นก็เว้าจังซี่ล่ะ
ค่ะ อืม สี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
มา สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทก็มาคิดว่าโอ้ย
แต่ว่าบ่ทันได้พาไปบ่ทันได้ได้เงินอยู่
บ่ทันได้ได้เงิน
แต่ว่าหูเมื่อก่อนแต่ว่าจำนวนเงินนี่บอกมาแล้ว
เมื่อก่อนเพราะว่า เขาตีอันเพิ่นพระเพิ่นอันนี้ตีกองเด็กเด้
โอ
ช่วงพระตีกองเด็กก็เลยหูเมื่อ
้ เพิ่นได้ไปก่อน
เมื่อก่อนไปก่อน
อื ม
ในมือนั่นล่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นมาก็บ่ฝันอีก
บ่บ่บ่มีหยัง
อืมมิดซีรี
มีซีรีก็เลย
ค่ะ
ก็เลยยามมื้อเช้ามันก็ใส่ข้าวเปล่าอยู่เพราะมันบ่มีหยังมันก็บ่ได้ย่างไปตลาดแต่หยังเนาะก็
ค่ะ แต่ว่าใส่บาตรให้เพิ่นแล้ว
บ่มีแน่ ใส่บาตรให้เพิ่นอยู่ก็กรวดน้ำกรวดหยังให้เพิ่นอยู่
อืม ค่ะ
ก็ไปกินม่วนนั่นล่ะม่วนเฮาอันนี้ไปล่ะว่าบอกเพิ่นอยู่ก็
อืม
จากนั้นก็บ่บ่ฝันแต่ว่ามันก็คาใจอยู่นะ
อืม ปีหน้าจั่งเฮ็ดใหม่เนาะ
แม่บ่สิเฮ็ดนำพวกเขมรนี่ล่ะมื้อดับสิเฮ็ดอยู่เพราะว่าแม่เคยพาเฮ็ด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยังคิดคาใจอยู่ตลอดน่ะนะคิดเห็นมื้อใดก็ถ่ายคลิปไปแนวนี้ยามมื้อแลงแฮ่งแต่คิดแฮงนะ
อืม อืม ค่ะ บ้านนี้อายุเพิ่นนี่จักปีจำได้บ่ตอนเพิ่นเสีย
ตอนเพิ่นเสียเพิ่นก็เสียปีกายนี่ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนี่ล่ะน้าสาวอยู่นี่อยู่
ประมาณเจ็ดสิบกว่าปี
แม่น
อืม เจ็ดสิบกว่าปีเนาะค่ะ เจ็ดสิบเท่าใดจำได้บ่คุณแม่
ประมาณเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้านี่ล่ะ
อืม
เจ็ด
ให้มันชัวร์ๆเนาะคุณแม่เนาะประมาณเจ็ดสิบเท่าใดคะ
แม่น เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปีเนาะเพิ่นเสียชีวิต
แม่น
เจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้เนาะค่ะว่า
อ่า แม่น
ผีน่ะสาวที่มาหานี่ก็คือ
พาไปท่วงหนี้เนาะ
เพิ่นอายุจักปีตอนเพิ่นเสียเนาะค่ะ เพราะว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
เจ็ดสิบห้าเพิ่นเสียสิปีกายนี่ยังว่า
อืม บ่เคยฝันเห็นบ่เคยฝันเกี่ยว
เสียสิ บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
แต่ว่าสร้างมาฝันเห็น
เอออยู่นำกันเพิ่นก็เลี้ยงแต่น้อยเฒ่าใหญ่ก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อเป็นคนก็บ่ฝันเห็นมาเป็นผีนี่ไม่มีปีนี่ครูปีก็เขียนอยู่นี่นะมันก็คาใจเจ้าของนะ
อืม ค่ะ อืม อืม แต่ว่าปีนี้ลืมเนาะ
แม่นมันหลายแฮงโพดญาติผัวก็แม่นญาติมิเจ้าของก็แม่น
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายโพดบาด
อ่ะ คุณแม่ให้แนวทางสิให้ตัวใดบัดนี้
แนวทางตัวนั้นก็ตัวเงินเพิ่นพาไปถามนั่นก็เอาตัวนั้นสามตัว
ค่ะ ตัวตัวใดคะคุณแม่
แล้ว สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้าเนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็อายุเนาะ
อายุเจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะ
แม่น
ซ้ำนี่
แม่นจำนี่
เนาะค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีเอาเนาะค่ะ
แม่น
ตีความฝันเอาแนวทางของคุณแม่
มาหามาหาที่มาหามาเอิ่นกะมาเอิ่นอันพาไปถามนี่นั่นกะบ่ได้เข้าในบ้านดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผีนอกบ้านนะ
อืม ก็คือเขาในบ้านบ่ได้
เข้าในบ้านบ่ได้เพิ่นก็ยืนเอิ่นนะนางนางเอิ่นเอาชื่อ
อืม โอ้
เอิ่นเอาชื่อด่าพร้อมฮ้ายพร้อม
อืม เพิ่นด่าจั่งใดคุณแม่
เพิ่นว่าโอ้ยมึงนี่เนาะแต่มันมึงคักเนาะเพิ่นว่าเอิ่นมึงก็เอิ่นแต่ผู้อื่นกินเพิ่น
โอ
ว่ากูมึงล่ะบ่เอิ่นมึงล่ะเซยอยู่เพิ่นว่าอิหยังมึงก็บ่เอิ่นกูเพิ่นกูล่ะแนมเขากินอยู่เพิ่นว่ามาหามึงก็
้ โอ้
จะแม่นมึงคักเนาะเพิ่นว่ากูปีมึงก็เอิ้นกูอยู่บัดปีนี้มึงเป็นหยังบ่เอิ้นก็ลืมอีหลี
โอ้ ค่ะอ่ะ
จังว่ามันคาใจ
อืมบ่เป็นหยังค่ะคุณแม่ เดี๋ยวจังใส่บาตรเนาะค่ะกรวดน้ำให้เพิ่นเอาเนาะค่ะเอิ้นชื่อเพิ่นมากินเนาะค่ะให้เพิ่นได้ส่วนบุญกุศลนี่เนาะค่ะ
ใส่บาตรเอา แม่น เออ แม่น
อ่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่เคยมาหาให้จักเทื่อนะสาวผู้นี้บ่เคยให้จักเทื่อ
ค่ะ ในคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้เทิงเพิ่นมาให้มาศูนย์เทิงเพิ่นมาให้โชคเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเพิ่นมาให้โชคล่ะคิดว่า
ขอให้ปังๆเนาะค่ะ ขอให้สิ่งที่เพิ่นมานี่ก็คือมาให้โชคคุณแม่เนาะ
มาให้โชคคิดว่ามาให้โชคนั่นล่ะ
ค่ะ สามตัวตรงๆ ขอให้มาค่ะ แนวทางในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้แหละขอให้เคสที่เฮาโชคหมานเด้อร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ
ค่ะ
ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ คลิปโค้งสุดท้ายของแม่ค่ำในงวดนี้เนาะค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นฝันคักแห้งเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ฝันเห็นผีน่ะสาวว่าซั่น ผีน่ะสาวมาหาเนาะค่ะ ที่แรกนะมาเอิ้นอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่า เอิ้นชื่อแม่ค่ำเลยเนาะค่ะ เอิ้นว่าให้เนาะค่ะว่าเป็นหยังเฮ็ดข้าวสากไป จังบ่เอิ้นเพิ่นกินเพิ่นว่าค่ะ ได้แต่ยืนแนมเบิ่งหมู่เพิ่นว่าเจ้าของบ่ได้กินเพิ่นว่า ในความฝันหายแม่ค่ำแบบนี้เนาะค่ะ ในความเป็นจริงแม่ค่ำนี่ลืมเพิ่นว่า ลืมเขียนชื่อเพิ่นลงใส่กระดาษให้เพิ่นสั่งอนิจจาเนาะค่ะ ให้พระนี่สั่งอนิจจาเพิ่นว่าในมื้อนั้นเนาะค่ะ ตกแลงมาก็เลยมาฝัน แล้วน้าสาวนี่นำมาเนาะค่ะนำมาแล้วมาต่อว่าเนาะค่ะพอต่อว่าแล้ว เพิ่นก็เลยบอกแม่ค่ำว่าพากูนี่ ไปทวงเงินแน่ว่าซั่นถ้าทวงเงินมาได้กูสิให้มึงเบิดเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะสิเอาเงินนี่ให้แม่ค่ำเบิด ให้แม่ค่ำไปซื้อแนวกินแนวอยากมาให้เพิ่นกินเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันแม่ค่ำก็เลยถามว่าจักบาทละเงินที่เขาติดหนี้เจ้าน่ะสิสิให้ข่อยพาเจ้าไปทวง ผีน้าสาวก็เลยบอกว่าสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทว่าซั่นทั้งเบิดสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทแม่ค่ำกับผีน้าสาวก็ไปนำกันเนาะค่ะสิไปทวงเงินกับคนที่ติดหนี้เนาะค่ะ ไปฮอดบ่ทันทวงซ้ำไปฮอดหน้าบ้านเขาว่าซั่นหูเมื่อก่อนเพราะว่าพระตีกลองว่าซั่นเลยหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะเว้าแล้วก็ขนคิงลุกค่ะท่านผู้ชม แม่ค่ำฝันซ้ำนี่เนาะค่ะให้แนวทางมากก็คือสี่สี่ห้าเนาะค่ะเป็นเลขที่ผีน่ะสาวบอกเนาะค่ะ เหมือนเพิ่นมาบอกเลขเนาะค่ะให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้ถือเลขเนาะค่ะพอถือแล้วเอาเงินนี่ มาซื้อทำบุญไปให้เพิ่นเนาะค่ะ ในความหมายเนาะค่ะ แม่ค่ำให้แนวทางมาสี่สี่ห้าเนาะค่ะเลขสามตัวผีน่ะสาวบอกเนาะค่ะ เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่นว่าจังไดจังมาฝันเห็นเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นได้ให้เลขอายุมานำเนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่ค่ำในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุขคนค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแล้วก็อย่าลืม ตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ